โอ้งามขนาด
ลูกคำอย่างเดียวนี้
<laughs> อ้าว
เฮ้ยได้
นี่เดี๋ยวมันมาส่งหน่วย ออกมา
สองหน่วยเลย
ไม่ได้
เอา
มันห้อยกันมาแบบนี้
พี่น้องจ๋ามาเอาบังหุงไปตำเอาสองหน่วยกับสอง
ไม่ได้ ฮ่า
อ่า
อยากได้หน่วยเดียวไปตามมันได้สองหน่วย อยาก
เก็บบังหุงไปตำจ้ะ
นี่นะสุกเด็ดจ้า ลูก โอ้โห อืม อืม โอ้หน่วยนี่ตลาดขายหน่วยห้าสิบพันได้นี่
แม่เห็นไปย่างตลาด
เออ
ไปย่างตลาดเมื่อวานนี่เห็นไปราคาอยู่ว่าละห้าสิบนี่
พูดเลยห้าสิบหกสิบพูดเลยงอมงอมจนว่าเพิ่นขายฮะโอ้ยไม่ได้งามมาหุ้งเขากัน
ว่า นี่อีกสองหน่วย อีกจักสองสามมือพอแหละอันนี้ก็
นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่
เออ
นี่ก็เสียรายกินมาเรื่อย
เอามาหุงไปตำจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ประมาณเก้าโมงเลยสิกินข้าวเช้า
ๆดกปะครับ
บรรยากาศมือในพายุมาฮอดเลยบ้านสติ๊กก็เป็นอึมครึม
ทางไหนโดนมั่งแล้วบ่
แต่บ้านสติ๊กหัน ตกน้อยนึงเมื่อกี้นี่
แม่น เพราะว่าลูกนี่ก็เพิ่นว่าก็รุนแรงอยู่ทางใดโดนก็ เบิ่งเจ้าของดูแลเด้อดูแลกันเอาเด้อพนะหลังคงหลังคา อืม เบิ่งจากมาจากฟิลิปปินส์เข้าเวียดนามแฮงหั้นนะบ่อยากให้บ้านเฮาแฮงแบบนั้น
แม่น
อืม
ก็ต้องมาลุ้นกันแต่บ้านสาวติ๊กค่ะเป็นอึมครึมเลยก็ตกน้อยนึงมื้อเช้านี่ค่ะ
เนี่ยรุ่นกัน ใช่
เมื่อกี้นี่บอกเคนก็ไปกู้ข้าวซอยลุง
ลูกค้า
มาตากอยู่หน้าบ้านเป็นอาทิตย์แล้วบอกมากู้จ้าเฮ้อบอกเคนเมื่อไปตามเลย
ตากอาทิตย์ จนได้นำ
จนได้ไปตามมาเฮ้อมือนี่พายุสิเข้า
ยันฝน ยันพายุเขา
มาเลยเมื่อกี้นี่
กู้ไปเลยได้สิบเก้าซอก
เออตักใส่กระสอบขนใส่รถไถให้แกเอากลับเลยตากเต็มหน้าบ้านสาวติ๊กอยู่เป็นอาทิตย์กว่าเลย ไปเฮาก็ตำบังหุ่งตำบังหุ่งกินข้าวเช้าเลยบอกเคนว่าบรรยากาศให้บอกเคนสิไปตัดหญ้าสวนปาล์มมือนี่ฮะ
เอาเม็ดแดงทีเด้อ
ฮะ
เอาเม็ดแดงๆทีเด้อ
เอาเม็ดแดงๆนี่วะได้
แดงจริงๆเลย
เม็ด เอาจากสามเม็ดพอเนาะ
<laughs> สามเม็ดเรียงกันอยู่ทางใดก็
<laughs> นี่นี่นี่
เช็ดน้ำตาไหลแล้ว
เก็บพริกจากต้นเฮาเนี่ยแหละไปใส่ตำบังหุ่ง เอาไปตำบังหุ่ง สามเม็ดไปผสมพริกแห้งอีกจักสองเม็ดพอ กินเผ็ดหลาย เอาใส่แล้ว ดูนะ สามเม็ดนี่ก็ได้ ดกขนาดเลย ที่ซื้อมาเมื่อวานก็ปลูกเพิ่มเลยจ้ะนี่ดิ นี่ดิปลูกเพิ่มละ เอาบอกเคนโชว์ฝีมือตำเด้อ
จวดจวดแต่เช้าเลย
แต่บ่เช้านะเก้าโมงสิบโมง
มามา
เลย มันหักครึ้มฟ้าครึ้มฝนซื่อๆเด้อ ทางใดน้ำท่วมได้เนาะ
<laughs>
มาบัดนี้ได้เวลาเสิร์ฟแล้วจ้าบอกเคนว่าแซ่บแล้ว
ฝนมายามหนาว
เรียบร้อยจ้านี่ตำมงหุงหน้าตาฝีมือบ่าวเคน แล้วก็ไข่ลูกเขย ปิ้งไก่ มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
มาพี่น้องกินข้าว
กินกับข้าวสวยวันนี้
ตาเท่าหน้าเดือมมาก
เอาไอแสงบ่ได้
ๆแสงบ่ได้
กินในบ้าน
เอ็ดเวียกนำ มื้อนี้แต่เช้าเลย มีปิ้งไก่
ล้างหน้ายังก่อน
อืมล้างแล้ว
<laughs> ล้างแล้วเนาะไข่ลูกเขยแต่พี่อยากโอเค
อืมวัตถุ
แกะออกจากไม่ปิ้งแน่
ชิมก่อน
คลำ อืมบ่จักขลกขลำ เมียท้องเมียกิ๊กท้องน่ะคลอดลูกยากนะ
เนี่ยบะ
เออกินข้าวไม่ปิ้งน่ะ
มีหมอ
บอก
หมอ
คลำคลำแกะออก
หมอครับมีดแหกโลด
<laughs>
ไม่ได้คลอดหมอตำแยเนาะ
สมัยตะกี้กินคาคกกินทางขึ้นบันไดเพิ่นว่าหาถ้าเป็นภาษาบ้านๆหาลูก
อืม
คลอดลูกหันยาก
เกิดลูกยาก
ลูกสิคากี้เพิ่นว่าหาเออผู้เฒ่าให้ค่ะ
<laughs> ขวางทาง
คู่มือเด้อโอ้ย เจ้าสิมารูปแบบใด
หมอแหกออกหมดแหละ
ผ่าคลอดค่ะ
เป็นคนละเอ้ย
อืม
ตัวลูกตัวหลานเพิ่นน่ะแหก
ระวังเอามา
รู้จัก
พักหอม มันกำมังเนี่ย มีข้าวปุ้นเพราะเมื่อคืนกินปลาเผา ข้าวปุ้นเหลือแพ็คนึง พักเหลือกินปลาเผาเมื่อคืนทางไม่ได้ถ่ายลงคลิป
คุณตาเผา
เพื่อได้กินน้องกันดาเลิกเรียน ทุ่มนึง โลลูกเพราะว่า
กิจกรรม
กีฬาสีแบบ
ราศี
เพิ่นเล่นอย่างก็เพิ่นบอก
เอ๊ะอะไร ประดับสแตนสเติร์นเพิ่นหา ช่วงนี้
ทำซุ่มทำหยังเลยเนาะ
อืม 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 เป็นไก่
ขอบคุณค่ะ
เหลือครึ่ง
พี่จิมค่ะไอ้ตู้เย็นมี มีไก่อยู่นะซื้อไก่เหนียวมาตัวนึงเมื่อวานปลานิลตัวนึงแต่บ่ว่างเอ็ดกับข้าวเช้าพี่น้องคาไปกกข้าวซอยลุง ลุงใจ
ตากข้าวอยู่อาทิตย์นึง
<laughs> อยู่บ่ล่ะ
ลึก
ตากข้าวอาทิตย์นึงเจ้าของบ่มาเบิ่งเลย บอกเพื่อนสติ๊กหน่อยนะ เขี่ยเข่าเขี่ยออก
บ่ย่าน
เบิ่งให้
แล้วเราบ่ย่านฝนตกพายุเข้านี่ย่านยังบ่ได้เก็บดอก ข้าจะไปเล็มข้าว น้ำเจนาอยู่
ไปเล็มเข่าแล้วก็ไปซอยซอยหมูปั่นเข่า อืมบ่ได้เอาส้อมขึ้นมานำ
ช่วงนี้ ต่อบ้านนางปั่นข้าว
เพิ่นเกี่ยวมือไอ้เป็นมัดเป็นมัดแล้วเพิ่นก็เอิ้นปั่นเข่าหรือสีเข่าบ่รู้อะ
นวด
นวดเข่าเนาะ
อืม
แกก็ไปซอยคนนั่นแหละ เพิ่นได้ไปตามมาเมื่อวาน หาบ่เจอหาโตบ่เจออยากกู้แต่เมื่อวานเนี่ยเหรอ อืม แซ่บ
อืม ครับ ตำลาว
ตำลาว บอกบ่าวเคนว่าเน้นเปรี้ยว
อืม ตำลาวเป็นสีเปรี้ยวเค็ม ตำภาคกลางก็สามรส
อึมครึมบ่มีแดดแล้วไปตัดหญ้า
อากาศ อากาศดีขนาดเลยอากาศเรียบๆผู้ใดเกี่ยวข้าวก็คักหามาเนี่ย บ่เมื่อยบ่ฮ้อน
แต่ว่าฝนนั้น
แต่ละปีเกี่ยวข้าวโอ้ยแดด
พี่น้องหลายพื้นที่ ตอนนี้ค่ะ คืองด
เริ่ม
บ่เกี่ยว หลังพายุไปค่อยเกี่ยว
ใช่
ถ้าเผื่อได้เกี่ยวแล้วก็มีพะบงพะใบก็
ใช่ต้องรีบเก็บไม่งั้นก็เกี่ยวแล้ว
รีบเก็บ ตุ่มไว้
เกี่ยวรถแล้วก็ต้องขายเลย เพราะข้าวนี่มันอยู่ในต้นบ่เป็นอย่างใด
แม่น
เอาเกี่ยวมานี่ยาก ผัดข้าวลอยน้ำนะ
งอกหันเจ้าออกหน่อ
อืม เนี่ยรอบหลายปีเนาะ พายุ ฝนมาเดือนสิบสอง
พายุอ่ะเมื่อปีอ่ะ แต่เพิ่นว่าลูกแรกนี่ที่เป็นมันบ่แม่นแค่เฮาถึกหางเฮาถึกแบบถึกพายุเต็มๆเลยเนาะ
อืม ลูกแรกหลายหลายสิบปี
ในรอบหลายปี หลายสิบปี
ใครแต่มันบ่ขึ้นทางบ้านสติ๊กนครพนม
มันขึ้นอุบล
อุบล
มุกดาหารไปก่อน อืม แบบ ตกมาเงียงโลดเอาหน้าหมอแก่งพุ ยกกระดุงใหม่อีกรอบหนึงเพิ่งรู้ยกกระดุงเดือนสิบสองน้ำออกแก่งเป็นแนวใด
เฮ็ดก็ฮอดอยากออกพุ่นแหละเฮ็ดดินเฮ็ดดอน
อืม อืม มันครึ้มด้วยจ้ะ
ปาล์มเราบ่ต้องรดน้ำแล้ว
วานไปใส่ปุ๋ยคอกไว้ ไปใส่ ถ้าเจอฝนมือเนี่ยเข้าขนาดเลย
ใส่ปุ๋ยรอฝน ใส่ปุ๋ยรอฝน
อืม
เฮ็ดแต่ปาล์มอย่างเดียวเอ้ยเฮ็ดแต่ข้าวอย่างเดียวบ่ไหวปีละเทื่อเฮ็ดปาล์มนำ
ถ้าข้าวมันผลมันราคาดีมันก็โอเคอยู่กับการเฮ็ดนา อันนี้ในโลยังบ่ฮอดสิบบาทอยู่เฉลี่ยแล้วอ่ะ
อือฮึ แต่ละปี
แว่วๆมาว่า เขาลักลอบเอาเข้าเลย
อือฮึ
เข้าเขมรโลสามบาทนะ
อืม
อย่าเว้าเด้อเขามีวิธีเอาเข้ามาอยู่เด้อ
นี่พอข้าวเขมรหลาย
อืม
มันเขมรเอาไปเททิ่มใส่คลองน้ำ ไม่ขายไปได้ ไทยปิดด่าน
ของหาวิธีเอามาอยู่ห้องหั่นแหละ
เขาเก่งเนาะ
บ่ซั่นน่ะเขาราคาขึ้นแล้ว
เหนื่อย
ถูกเนาะรับซื้อเขากันเนาะ
เหนื่อยใจเนอะฮะ
พอมันมีล้นตลาดแล้วเกษตรกรบ้านเฮาก็ถูกคือกันแหละบัดนี้
ทึกอ่ะ
หัวใจ
มันมึนการเกษตรทั้งหลายเลย
อืม บัดปุ๋ยเขาหั่นนะแพงแท้
โอ้โห สอบพันกว่าบาท
ต้นทุนในการผลิตบ่สมดุลกับราคาขายเลย ปุ๋ย แพงแพง แต่ว่าต้องฮู้ว่ามันบ่คุ้มเฮ็ดให้หยังมันก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะมันมีไร่มีนาแล้วเฮ็ดมาแต่
มันเฮา
พ่อแต่แม่เลย
ไม่ทำบ่ได้ มีให้มีนา
อืม
ได้ใส่ก็เอาเพราะว่า พอได้กินก็เอาฮะ
บ่าวเคนสติ๊กเลยแบ่งไปเป็น เป็นเกษตรอย่างอื่นเป็นปลูกปงปลูกปาล์มไป
มาเสร็จอย่างอื่นนำ
อืม
เหมือนใส่ตัวเดียวไปไหวเด้ ผู้ใดมักยางก็ปลูกยางฮะ
มื้อแลงแกงกะทิไก่เนาะ
อืม
ซื้อไก่เหนียวมาเมื่อวานนี้
ไก่เหนียว
แกงกะทิไก่เหนียว
ไก่เหนียวไก่เหลืองๆเนี่ย
อืม ใส่หน่อไม้ดอง แต่เนี่ยข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงในเวลาเดียวกันละเพราะว่าตอนนี้ก็เก้าโมงสิบโมงแล้วมั้ง
อืม
อืมแซ่บ อืมคลิปนี้ลาพี่น้องสำนี้เนาะพาไปเอ็ดเวียกกันจ้าแบบเนี้ยกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว
ครับผม
พบพอกันคลิปหน้าเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ข้าวกินกับข้าวพิษเบี้ย
เดี๋ยวฝนตก
<laughs>
มันครึ้มมาเฝ้าไปเอ็ด อากาศบ่ฮ้อนแฮง